สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 18 เป็นการที่ 2 ของวัน แข่งแวนวีนะครับ แข่งสาขา1พี่จะประกาศเลยว่าทางสาขา2เลยพี่จะ ตัดสินใจทำการปิดสาขา2นะครับ เพราะว่ามันใกล้เกินไปแล้วก็พี่มีคนดูไม่พอ ต้องมาช่วยร้านหนึ่งมาช่วยกันแพ็คของ เดี๋ยว ถ้าวันดีฟ้าใหม่อาจจะไปเปิดแต่ว่าตอนนี้ตัดสินใจปิดอยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่หมดสัญญาสักทีเดียว เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนใจได้แต่ณตอนนี้ ปิดอยู่ วันนี้เราแข่งแวนวีนะครับ เป็นกฎพิเศษ กฎอย่างเช่น เปิดแล้วไม่อยากจะคุย แบงค์นี้นี่ใช้ฟอนต์อะไรไอ้กิฟอะไร
ฟอร์สครับ
ฟอนต์ไหนวะ นี่ แบงค์ดีมเนี่ย เราใช้ force 1หรือ force 2ได้เท่านั้น
ครับ
1เกม แต่ว่านี่เราจะเปลี่ยน turn นี้เราจะใช้สีเขียวก็ได้
อืม
เขียว1เขียว2ได้ protect 1 protect 2ได้ Excel 1 Excel 2 ได้ เนี่ยอย่างเงี้ย นี่เลยเป็นไงได้ทุกอย่าง สีตรงไม่ตรงอ่ะเดี๋ยวตาไปเก็บเองเว้ย อ่ะตาเก็บหน่อย แล้วก็สมมุติ turn นี้ใช้ Excel 2 ทั้ง turn ก็จะเป็น Excel 2 ถ้าเกิด turn หน้าเราอยากเปลี่ยนเป็น Force 1 Force 2 อะไรก็ได้เปลี่ยน จะเปลี่ยนต้องเป็น turn ต่อไป แล้วถ้า turn ต่อไปก็เปลี่ยนได้อีก เอานี้นะตามนี้ แล้วเอาอย่างเช่นเจเนเนี่ยบอกว่าตัวไหนที่บอกว่าเข้ามายัดที่ตูดแวนก็ต้องยัดที่ตูดแวนนะยัดที่อื่นไม่ได้เว้น อะไรนะ protect 2ใช่ไหม
ใช่ครับ protect 2
protect 2ยัดแวนไม่ได้เดี๋ยวมันเยอะเกินตีไม่เข้า
ใช่
ไม่มี protect ไม่มี
มันบั๊ก
ถ้า protect 2ห้ามยัดแวนโอเค เราเริ่มแล้ววันนี้เล่นเกมเดียวนะครับ เพราะว่าทางหน้าร้านมีงานนครคีรีซึ่ง กลับยากเดี๋ยวเด็กๆจะกลับลำบาก แต่ตอนนี้ก็ถือว่ากลับง่ายแล้วเพราะว่ารถไปหมดแล้วเหลือได้พวกไม่ได้มีรถแล้วเอารถไปแอบที่อื่นแล้วตอนนี้ มาใครโยนก่อนตาเดียวนะเล่นเกมเดียวรู้เรื่อง ขออนุญาตเกมเดียวเลยสัปดาห์หน้ายังเกมเดียวอยู่
10
10เป็น 20มึงต้อง
20
เริ่มไป
66เท่านั้น
เริ่มไปก่อนเลยน้องชาย
9 อุ้ยนิดเดียว
เฮ้ยเกือบ มีมอนี่ได้
ก็ต่อครับ
มีแฟรงค์ธนวัฒน์บอกว่าเชียร์ทั้งคู่ครับไอ้แฟรงค์ไอ้จอมานมึงอย่าขี้โม้ มึงแช่งทั้งคู่มากกว่า
เก็บ3ใบ
เก็บไปเดียว
อุ้ย ฟาดหรือเปล่า
แม่เสียดายจอมานไม่ยอมมาแข่ง กิฟกระจายเลยมึงเอารอบรองมี
ขออนุญาตเอากิฟออกนะ
เอาเลยเอาเลยเกะกะออกไปเลย
ใช่
ออกไปเลยก็ได้นกกิฟไว้ข้างๆพี่เห็นแล้ว
เอาละไม่มีมาร์ค ตึกใจอยู่แหละ
เดี๋ยวพี่คอยบอกนะถ้ามัน mark เกินกล้องเฮ้ยเราบอกทางซ้ายทางขวาใครแข่งยังเนี่ยยังเลย
แล้ว Final Cut ทำไมนะ ผมสับแล้ว
เขาสับแล้วจะสับอีกไม่ได้นะนุก นุกจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะวินุก เราเริ่มทางซ้ายก่อนเลยวิเรานี่เอง
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยว
นุกกี้พนักงานเราเข้าชิงอีกแล้วด้วยความโชคดีหรือเปล่าไม่รู้
ตัวพนักงาน
เอาอะไรมาเล่นนุก
ออราเคิลครับ
แล้วใช้กิฟต์อะไรบอกไหมหรือแล้วแต่สถานการณ์
แล้วแต่สถานการณ์
แต่
หน่อยเอง
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นไอโซทู
กูเห็นมึง ไม่บอกก็ได้ไอ้ตารู้เลย
รู้
รู
อยู่
้
หน้าข้าง
แล้วก็
รู้เพราะฝั่งนี้ก็ใช้
เมื่อกี้นี้ใครปราบไอ้เตมาวะ
ผมครับ
ไอ้นุกปราบอะไรมารอบรอง
ๆป่าจีมา
จีเล่นอะไร
ไอ้
เล่น
ดัก
จีเล่นอะไรมา
ดาร์ก เล่นดาร์กอิเล็กคิล่า
โอ้โหดาร์คโคตรเถื่อนเลยกูบอกเลยแม่งไอ้นุกมาได้ไงกูเดินคนที่ไอ้นุกชนะฟุกที่ไหนเอาต่อไปมาข้างๆเลยต้าเอาอะไรมาเล่นครับ
ครับเอาแบงค์ดีมาครับผม
กูโคตรเกลียดเลยว่ะแบงกี้ มันเป็นตอนนี้มันถือว่าเป็นเด็กที่ กินเผา กินคนเหลือเกินแล้วยิ่งมาเปลี่ยนกิฟให้มันนะโอ้โหรอบรองชนะใครมา
ชนะเตะครับ
โอ้ไอเกียร์นะ
ใช่ครับ
โอ้เกียร์ก็โหดนะเว้ย เกียร์แม่งเรียกแบบว่าเรียกกิฟทุก
มาเชิญจั่ว
turn ทุก turn ทุกตอนจบก็จัวจัวจัว
อะไร
เชิญจั่ว
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแต่ไอเนี่ย
โอเค
หนักกว่าตีแล้วงัดเพื่อน4ใบบ้าไปแล้ว แล้วฟอสเต็มเลย ไอ้
Excel
Excel 2 เต็มเลย
ไล่จั่ว
ชาโดหายไปไหนอะครับ
ชาโดไอเพม
พาไปแล้ว
โดนตบล่วงไปแล้วไอต้า
เชิญไล่จั่ว
เก็บไปแล้ว
ผ่านเถิน
ต้าเก็บชาโดมาด้วยใช่ป่ะ
ครับ
บัตเตอร์ดาร์ก3ใบใช่ป่ะมึงรอดมาได้ไงวะ
ผมไม่รู้เหมือนกันแดมน้อยมั้ง
ใบจัว
ถ้าเป็นใบที่4เหมือนพี่บอลเล่นเล่นเล่นน่ะตายไหม
พชู
ตายครับ
4ใบไม่รอด
บอลดองของ
8 8 8 8
พัน
เดอะวอลเล็ต
โนกาครับโนกา
บอกว่าทันไหมครับ
ชี้พลัง
ผ่านครับผ่านครับ
ทันครับ
เชิญ
เพิ่งเล่นเกมแรกครับเล่นเกมเดียวนะ นี่ย้ำนะครับแวนวีกฎพิเศษนะครับ
สกิลจั่วหนึ่งทิ้งมาหนึ่ง
โอ้มันสะท้อนว่ะ มันสะท้อนว่ะ ตายแล้ว แฟนบอกว่าอันนี้ถ้า1 turn ได้กิฟเกิด2จะเปลี่ยนได้ไหมครับไม่ได้ครับ turn เดียวต้องใช้อันเดียวนะครับพี่แฟรงค์ ไม่ยอมมา
คนอุ้มด้วย
ไอ้อุ้มไอ้ตาก็ไม่มาไอ้อุ้มนี่รอเล่นเลยนะแต่ถึงเวลาแม่งไม่มา
คาบาหนึ่งเลสคนนี้สกิลคนนี้นะคาบาหนึ่งเลสเรียนหนึ่งจนหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวนะ อันนี้อันไหนแวนมึงวะ
นี่ครับ
มันมีโซ
อ๋อ มันสะท้อนทำไงดีวะ
ปิดไฟ
หลบไฟนิดนึงลองดูดิ
โซ่ เลสเพื่อนหนึ่งคน after go ทั้งกระดานบวก5,000สกิลคนนี้เวลาโดนเลสจากความสามารถบวก15,000ครับ
อืม
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เลียวสดๆตรงนี้เลย อีกสองคนลุกก่อน ลุกยกมาไว้ตรงนี้ให้ไฟอยู่ตรงกลางเลย เล่นอย่างนี้เลย เอาอย่างนี้เลยกู ไงยืนกอดอกโหพนักงานกูยืนกอดอก โอ้โห ระวังกล้องหล่นนะ ตามไปไว้ตรงนู้น โอ้ยเล่นอย่างนี้เลย สดสด มา
15,000ครับ
มันกลางยังวะ
ก็ลงไว้ก่อน
มามันดีกว่าสะท้อนเว้ย เอาวางโอเคต่อเลยต่อเลย
15,000ครับ
ครับ
ไม่มีอะไร
ไม่มี
เราจะมาดู
28,000ครับ
เราจะเริ่มสนุกตรงที่เกรด3 มานะครับ
ผ่านครับ
แต่เกียร์ของไอเตมานั่นเกรด2ใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่เจเน
เอาเจเน่เอาจำผิดเอาเจเน่
เจเนเรียก เจเนเรียก
มาได้เกรด2เลยกูงงเลย
เปิดก่อนได้ปู
กูเดินว่าไม่มีกิฟต์2อันวะ คนละแบบกันด้วย
ฟาดข้างฟาดข้างฟาดข้าง
ไอ้แฟรงค์บอกว่ากลับไปใช้สนามดำครับ ชัดกว่า
ฟาดข้างฟาดข้าง แวนเข้า
ก็นี่ เดี๋ยวนะไอ้แฟรงค์บอกว่า
อ๋อ
ใช้สนามดำเดี๋ยวนะนุกนี่ของมึงใช่ป่ะ
เฮ้ยอะไรแล้วเนี่ย
ครับผม
จะไปบังคับมันได้ไงอ่ะมึงซื้อให้มันป่ะเนี่ยของมึงป่ะแฟรงค์มึงซื้อให้มันป่ะล่ะ
ของผมครับผม เข้าเลยเข้าเลยแวนเข้าเลย
เดี๋ยวรอนะพี่จะ
คีพลังผ่านนะ
ทำ playmat ของร้านพี่นะครับ
ตกอะไรขนาดนั้น
เอามาให้แข่งกัน น้องๆที่ฝากทำ playmat เตรียมตังค์ไว้เลยนะมาฝากพี่ทำรวมๆทำจะได้ถูกๆ
มันสงสัยมันบวกพลัง ไม่ได้บวกพลัง
กำลังซองอยู่
อะไรครับมินาเกตรันครับอิมาจิเล่กิฟต์เอ็กเซล2จั่ว
เอ๊ะหรือว่าดันติดไปเลยไหมไม่ต้องเดินนะเดินข้างนี้เอานะ โค้งมา
ขอครับ
ไม่เกะกะด้วย
เข้าบ้านหนึ่งหากิฟหนึ่งใบเฮ้ยไม่ใช่หากิฟ
เฮ้ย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 
หาเพลงหนึ่งใบมาเล่นครับ
หาเยอะนะ
แน่
ตา
โอ้มันโยมาก
งัดป่ะตัวนี้งัดป่ะ
ครับ
มึงงัดได้เลยแต่เขาเกรด2เลยเหรอ
ครับ
จริงดิ
ครับ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ไม่สนเกรดสามอะไรทั้งสิ้น
เจสเคล
เพื่อนเขาไม่หรอ
มันยังสะท้อนอยู่เลยเจสเคลไอ้ต้ามึงแรงไปแล้วเด็กเนี่ย
เลสสองใบครับ
อืม
แรงไม่แรงดูเนี่ยมีแสงด้วยเห็นไหมนี่
เลือกสองคนบวกหมื่น
อันนี้คือวงหมื่น
หมายถึง YouTube มีแสง
คนนี้ ลุก
อืม
สกิลคนนี้ครับถอดโซ่หนึ่ง
อืม
เลสคนนี้
บอล ยกไปตรงนู้นหน่อย
ทั้งกระดานบวก5,000
อืม
นี่หลบเล็กเล็ก
โอเค
เป็นไงเป็นไง
ตีแวนครับ 15,000ครับ
เหมือนเดิม สะท้อนเหมือนเดิม
งัดเกินอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เฮ้ย
อืม
ทำไม่ตายนะ
โคตรโหดเลยว่ะ
25,000ครับ
ไอ้ต้าเขาเพิ่งเกรด2ต้าใจเย็น
25,000
ครับ
คลิป10 นาที
ครับแต่มึงตีไม่หยุดเลยครับมึงเนี่ย ดีจะได้เสร็จเร็ว
รอ
โอเค
ๆเอาดอเว้ย
28,000ครับ
เข้าเอา19,000เอา
แวน18,000ครับ skill พลาตีงัดเพื่อนที่ชื่อไม่ซ้ำกันในวงมัน จุดหนึ่งสอง ชุบชุบชุบถ้างัดครบ4ได้2กิฟ
โน้นบังตรงนู้น มันมืดอะบอลไม่ได้
จด2ครับ
ติดตัวเท่าไหร่มั่ง
แวน18,000คนนี้รวมบูธอะไรเรียบร้อยเลยนะ
แม่วันนี้ทุลักทุเลใช่ไหมเลยทำไงดีวะ
อ่ะ
28,000 25
สอง
แป๊บหยุดก่อนอีกที
28
ขออีกที มึงดึงเถิบไปนุกเถิบเข้าไป
โอเคครับ
เดี๋ยวดิมันยังไม่กลาง กลางไหม เถิบไปทางนู้น ขออภัยจริงๆนะครับ เถิบตรงๆเถิบตรงๆให้ไฟนี่อยู่ตรงกลางตรงนี้ กาดด้วยนี่ไฟอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องสะท้อนกันเลย ไปบอลตามเว้ยกองตามไป
เหมือนฉากซีนหนังวิ่งอ่ะ
กูเลียวสุดยอดแล้วเนี่ยขออภัยจริงครับใครจะคอมเมนต์มาว่าก็ได้นะครับพี่อนุญาตแต่อย่าใช้คำหยาบ
18,000 18,000
ว่าได้แต่ว่ากลับนะมาดิ
18,000
ครับ
เดี๋ยวนะ มันเลยจุดมาร์กกันด้วยพวกมึงอะ เข้ามาเข้ามา มันจะสะท้อนมันรอบหน้าแข่งตรงนี้ไม่ได้ละ ขออภัยแล้วหรือจะเปลี่ยน
แล้ว
<laughs> ลบเหรอไม่นะไม่นะลบไม่ได้
ที่เหลือ
25
25 28 28การ
28 28
โอ้โห
นั้นอยู่ เข้าเลยเนาะ
เช็คครับ1เช็คครับ 2ไม่มีอะไร
นี่เขายังเกรด2อยู่เลยนะไอ้ต้า
สองที่
29ใช่ป่ะนะ
29 แล้ว
มึงยังบ้าไปแล้ว
25,000โจมตีบรรกาศครับ
อืม
ให้กันโอเคผ่าน ชึบชึบชึบ
เทสเฉย
2
ขออภัยจริงวันนี้สะท้อนนะครับ
ๆนกสู้สู้
ไป เทคคบัส
ครับ
เคยรู้จักว่าปัญหาแก้ด้วยเงินเนี่ย นี่เราจะมี3 บาทมาแก้ด้วยเงินนี่ ปัญหาเราแก้ได้ด้วยเงิน แม่งแก้ไม่ได้ว่ะ เพราะเงินมันน้อยไป
อุ้ย ถึงว่าคอนแพ้กระดาษ
เราเพิ่มอีก4 บาทดูได้แก้ด้วยเงินได้ไหม นี่คือทาง YouTube นะครับทาง Facebook ไม่มีปัญหา แก้ไม่ได้ว่ะ
เฟซบุ๊กสะท้อนตอนนี้
อ้าว คราวนี้มาสะท้อน Facebook เลยกูละเซ็งจริงๆเลย เอ้ย เปลี่ยนแก้ด้วยเงินฝั่งนี้
ดีขึ้นแล้ว
เห็นไหม
คิดเทคอะไรบ้างอะ
บอกแล้วปัญหาแก้ได้ด้วยเงิน
เราลำแบบไม่บอก skill เลยเหรอเราอะ
กูแก้ไปแก้ไปแก้ไปลุยอย่างเดียวไอ้ทุกแม่งลุยไอ้เต้าเฮ้ยลำอะไรไปมั่ง โกงเปล่าวะ
นั่นน่ะสิครับไม่บอก skill อะไรเลยด้วยนะ
อ่ะคุณละ
ไม่พูดเลยอะแบบไม่พูดแบบไม่พูด
เฮ้ยแต่คลิปมีอยู่คลิปมีอยู่เดี๋ยวมึงโดนไอ้นุ๊ก
โอเคโอเค
แป๊บหนึ่งลืมไปเลยพี่ทำอะไรไปวะ
นะ
เอ้า
ไอ้ต้าไปทักมันเนี่ยเหลี่ยมนะ
ไม่ครับไม่ครับ
อืม
ลืมแล้วบอลนุ๊กเลยว่าทบทวนดีๆทบทวนดีๆเล่นเกมเดียวไม่ต้องห่วง
อืม
เฮ้ยอย่างนี้แล้ว อันนี้จั่วยังอ่ะนุ๊ก
จบแล้ว
จั่วแล้วจั่วแล้ว
บวกหนึ่งได้
ครับ
บวกหมื่น
ครับ
มึงต้องได้ฮิวฮิวอ่ะฮิวฮิวฮิวอ่ะมีสิทธิ์
เอา
ฮิวฮิวอ่ะไม่งั้นมึงตายนุ๊กตาต่อไปไม่รอด
ครับ
เราตอนตกที่ก็ดอดอดอ นี่โชว์คีให้ดูด้วยเป็นไงกล้าเปล่าต้า กล้าปล่อยกูเปล่า
ปล่อยครับ
เฮ้ย
2 2
2 2
22 22
3ได้เลยไหมเอาไง
สามได้
3ได้เป็น3ขี้มึงตายไปเลยต้า
ดี เอางั้นมันเข้างั้นมันเข้า
เอาเด้
ครับที่บนคีย์ตาย
วันเข้า ที่เป็นขี้ตาย
เฮ้ย หนึ่งพลังไหนจ๊ะ
ขี้ แป๊บนึงอันนี้เห็นทิกบวก5,000
เฮ้ยมึงเลข4อ่ะอ๋อเลข5เว้ยอันไหนจ๊ะพลังไหนจ๊ะ
ไม่ใช่ตัวนี้
ลุงตัง
เอาลูกสีแดงเป็น10,000
ลุงตังจ้างไม่มา
เช็คสอง
ฮิว
ฮิวทิกเกอร์ฮิวก่อน
มันไม่ใช่ใบเช็คใบนี้ใช่ไหมเมื่อกี้
พลังไหน
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
พลังไว้ไหนจ๊ะ เอาลูกเอาสีเหลืองเลยจ้า
อันนี้บวกหมื่น อันนี้ บวกอันนี้
ครับ
13
โอเคสองคีย์นะ
โอ้ยสองขี้สองขี้วัน
สองโอ้ยเพื่อน
ตูเอาไม่มีเหลืองแล้วมึง
เพื่อนเพื่อน
ไม่มีเหลืองแล้วก็เลือดแน่มึงมีเลือด
10 24
ภาพเดียวกับผมเลย
14 24 30
แต่ว่าคนละคนครับจีบอกไอ้นี่จีข้างๆนู้นโอ้ยภาพเดียวกับผมเลยเจอพี่นุ๊กตาบอกเด็กคนละ
13 33 20
20เหรอ
คน
แต่ผมโดนหกไดนะ
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ มึงนับดีๆดิ
10 14 24
นั่นอีกแล้ว
เอ้
อีกแล้วเขาคนนี้เขาเอาอีกแล้ว
ย
23 33อันนี้
มันลดให้มึงไม่ดีอ่ะ
24ใช่ไหม
24 24
บวก5,000ก็กลายเป็นชิว15,000ชิว 15,000 2 28 skill คนนี้ครับ
ทำไมถึงบอกตา อีเลว ตีแม่งเลย
28 <laughs> ตีไหมจ๊ะ
ไม่ตีแล้วแวนแล้ว
30 ตีดีกว่า
30 30 30ข้างนี้เท่าไหร่
15 23 33
33
อันนั้นเท่าไหร่30หรอ เท่าไหร่30นะ
30
10
เอามีทักมาลืมอ่านเลยนนทพัฒน์บอกสดจริงๆอ่ะขอโทษใช่ครับสดครับเลื่อนไปเลื่อนมา 2-3 รอบแล้วโคตรสดอ่ะ
ชึบ ชึบ
ไกลเนี่ยอ่านว่าไกลป่ะไกลซีซีบอกว่า
โนกาโนกา จะ
After Go Excel อย่างโกงงัดได้4ใบถูก
33
33
ต้องครับ
แล้วก็ไกซีซีบอกถามอีกว่า
28,000
Text Order มันสั่งให้ได้ Force ไม่ใช่เหรอครับทำไมได้ Excel อันนี้เป็นกฎพิเศษ นะครับ
คือพี่เล่นกฎพิเศษคือ
8
เอา force หรืออะไรก็ได้หรือ Excel หรือว่าจะ Protect ก็ได้ใน1 turn จะเปลี่ยนไปอะไรก็ได้1 turn ได้แบบเดียว
38,000
ได้ถ้าจะเอาแบบอื่นก็ turn หน้าแต่จะเอาอะไรมาก็ได้
ได้แน่นอน อุ้ย ลงครับเปิดท็อปครับ
เป็นกฎพิเศษครับ
ถ้าเป็นอัพสโกขึ้นมือ
เพราะตอนนี้ ครั้งแรกเขาเรียก Excel มาครั้งต่อไปแม้การ์ดจะสั่งว่า force อะไรก็ได้ก็ต้องเอา Excel มา
ฝันเวฟไหมฝันเวฟเลย
โอ้ย ครับเลย
โคตรเลวเลยว่ะ สุดตีนอ่ะกูบอกเลยอ่ะ ไอ้นุก2 damage 3 damage โอ้โห
ขอบ้านหนึ่งครับ ขอดูก่อนนะ
ไอ้นุกต้องได้ดอดอไหมถึงจะรอดไหม ใช่ไหม มันต้องเป็น damage ตกต้องเป็นดอดออ่ะ
ออยมาครับ
ดอดอฮิว
เอาละ
เฮ้ย
รู้สึกว่าจะครบวงหรือเปล่า
ครบวงครบวง
ครบแล้วอ่ะครบแล้วได้แล้วว่าบอล
ครบตั้งแต่เท
ครบแล้วมันเทคมันจะบ่มบ้ามากมันจะมีกิฟต์มาเพิ่มอีก
เลสสองคน
เฮ้ย
ปก
น้อง
สองคน
เขาจะลุกสี่ได้แล้วก็ได้กิฟต์เพิ่ม
ไปคลิปเพิ่มด้วย
ครับผม
แล้วลงในคลิปได้ไหม
อ่า
ไม่หมด step ลงมาแล้วใช่ป่ะ
น้ำหมื่น คนนี้ลุก
อืม
ตกลง deck อะไรที่ เล่นกิฟแล้วแรงสุดวะเนี่ยสรุปจะบอกนะว่า
สบันหนึ่ง
deck นี้ใช่ไหม
เลเพื่อนหนึ่งคน
ยังสรุปไม่ได้เพราะว่านี่ยังลองกันไม่หมดเลยเนี่ย
สรุปไม่ได้นะ
ขนาดวันนี้มาแข่งกันแบบหลากหลายมาก
แต่ไม่มีใครเอาลิงก์มาทำไมไม่
เลคนนี้เลคนนี้
ลิงก์วันนี้ไม่เห็นลิงก์
เอาลิงก์มา ลิงก์ได้ข่าวว่าเก่งโคตรๆ
บวก 5,000ทั้งกระดาน
แต่ไม่มีใครเอาลิงก์มาเลยว่ะ
ดีลิเตอร์แอ็กเซล
สกิลลุก
ใครฝันจัด
สีแดงนี่5,000ใช่ไหมเม็ดละพันใช่ไหมต้า
ครับมา
เต่าแดงเม็ดละพัน
ไม่ใช่เม็ดละพันเม็ดละหมื่นครับอันเนี้ยเม็ดสีเหลืองเม็ดละหมื่น
แล้วสีแดงอ่ะ
สีแดงเม็ดละพันครับ
สลับดอกกัน
ไอ้ต้า มึงบอกไม่ใช่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่สีแดงเนี่ย
อะไร
อ๋อนึกว่าถามนึกว่าถามหมายถึงเม็ดเหลือง
ไม่ใช่ไม่ใช่ สีเหลืองเม็ดละหมื่นทุย
ล้อเลยเขาเรียกว่า
เล่นไปเล่นไปพี่ขอโทษพี่กลัวเนี่ย
อะไร
พี่อยากจะนับพลังช่วยๆอีกที
ลูกแถวร้านไม่แพง
ขอโทษขอโทษ
โอเคไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวกูโดนดราม่าอีก ยุ่งกับคนแข่งอีกกู
ไม่ต้องไม่ต้อง
รำคาญในคนภาค เคยโดนมาแล้วกู
20,000ครับตีแวน
แม่ดูกรอบทองไอ้ท่าดินี่
กันไกลๆก่อนไป20,000
แวนการ์ดจะเป็นขนาดไซส์ไม่ใช่มาตรฐานเขาไม่ใช่ standard
อย่าบอกว่าแลนทุกเลนอะ
ตีแวนครับ
มันจะเล็กกว่า standard
เท่าไหร่ครับ
ใช่ไหมบอล
ใช่ครับ
13,000 23 28,000
เดี๋ยวต้องก่อน พอมันเอาการ์ด standard มามันจะเหลือขอบเงินเงินอย่างนี้มันจะสวยเป็นพิเศษแน่
ไม่กาดครับ
ครับ
โด
ไว้
ไม่ดรอป
เอา
28,000ครับ
28,000ปล่อยครับ
โด
คนนี้แวนตีครับสกิลครับ
เลิก
เลิก
กูไปแจกของละกูหยิบของเลยป่ะเนี่ย
งัดสี่
งัดกี่ตัวนะ
สี่ครับ
โอ้โห
โอ้แต่ไม่ครบนี่ว่าลืมเอาตัวนี้ตี
อ้าวลืมตี
ไม่เป็นไร
ยังไงครับ
งานไม่ครบงานไม่ครบไม่ได้กิฟอยู่ดี
เทคเคาน์เตอร์บอกว่าได้ force ก็มันเป็นกฎพิเศษนะครับพี่จะ
แต่ ไม่ได้กิฟ
อ๋อ
เปลี่ยน
ตีแวนครับ18,000
เดี๋ยวนะ
ลุกไม่ครบสี่เลย
พี่จะเปลี่ยนคือถ้า deck นี้ turn นี้เอา Excel มาแล้ว ต่อให้ตัวไหนสั่งให้ได้ force นู่นนี่นั่นก็จะเปลี่ยนต้องเป็น Excel เพราะเป็นกฎพิเศษ พี่ใหญ่กว่าครับ พี่สั่งให้ได้ตัวนี้ครับ
18,000
เข้าใจนะ
ใช่ไหม
18,000แวน 18,000
อันนี้เป็นกฎพิเศษครับสนุกสนุกอย่าซีเรียส
18,000
พี่ได้อธิบายพวกเด็กๆไปแล้ว แต่ว่าทางคนดูสดๆอาจจะยังไม่เข้าใจ
กดร้านพี่ผม โนกดออฟฟิเชียล
สองได้
โอเค
สามสอง
ใช่สองได้เช็คนะ
สองได้สองได้เอาเลย
หนึ่งคีย์ครับ
โอ้
เอาแบนไปดิ
กาบาว
เอาแบนไปดิ
มือมีกี่ใบ
เฮ้ยลงแวนไปเลยนุกนุก
สองสี่หกหกใบ
ลงแวนไปเลยนุกนุกเฮ้ยนุ้ย
ใจถึงเพิ่งตื่น
ไม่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 เอา
โอ้ยตาแม่งป๊อต
เช็ค
ชิบหายแล้วตัวนี้2ขี้แล้วมึง
ตี
เท่าไหร่
20,000
<laughs> ไม่อยู่แล้วบาย
อ้าว
เรียบร้อยตบมือกันหน่อยโว้ยตาเดียวเลิก
ลุกไม่ครบลืมออกถึงเกียร์สามไปสามใบ
โอ้โหคนมือเก็บสามเที่ยว
เดี๋ยวสัมภาษณ์ไอ้นุกก่อนไอ้นุก ดูแล้วแม่งไม่สู้ไม่ได้เลยว่าวะ ช้าต้องลงก่อนนะ
อืม ใช่ใช่ใช่ต้องลงก่อน
ไม่ลงก่อนนี่แย่เลยวะ
ลงก่อนก็โดนอยู่ดี
โอ้ยอ้าวไฟอ้าวกูสว่างเลยเนี่ยกูไปล็อกเป้าเมื่อกี้นี้เซ็งเลยมีหน้าทำเป็นมืดเอาต้า
ครับ
เล่นหน้าเล่นเที่ยวหน้าเล่นกดอะไรกันดีวะ
อาทิตย์หน้าเหรอครับ เอาแบบมี
ไม่ใช่อาทิตย์หน้าเดือนหน้าเดือนหน้าเล่นกดอะไรดีจี
เดือนหน้า
พรีเมียม
อะไรดีเอาอะไรดี
พรีเมียมใช้กิฟต์อะไรก็ได้ครับ
โอ้
ไอพรีเมียมไม่เอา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 อ่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาคิดเดี๋ยวพี่จะแจ้งให้ล่วงหน้าครับเอาต้าบ๊ายบายเร็วดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ